มากครับลมแรงมาก เพราะอยู่ที่สูงสุดจุดสูงสุดนะครับ มองเห็นวิวได้ 360 องศานะครับ เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆ เพื่อนๆถ้า ดูภูเขา ตรงนั้นเห็นไหม มองเห็นเป็น มุมดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ซึ่งก็มีความสวยงามนะครับ เห็นไหม อ่าง ที่มีความสวยงามเหมือนกันนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์กลางน้ำนะครับโบสถ์กลางน้ำที่เป็นจุดไฮไลท์ให้นักท่องเที่ยว ไม่ค่อยมีลมเพื่อมันบังเมื่อกี้ถ่ายฝั่งนู้นลมมันแรงไม่ได้ยินเสียงนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก ดู ไม่ค่อยมีลมเพื่อมันบังเมื่อกี้ถ่ายฝั่งนู้นลมมันแรงไม่ได้ยินเสียงนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก ดูพระนะครับไหว้พระด้วยใครต้องการ นมัสการ นะครับ จุดสูงสุดเลย ฝั่งนี้ก็จะ เป็น มุมดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ซึ่งก็มีความสวยงามนะครับ เห็นไหมดูภูเขา ตรงนั้นเห็นไหม มองเห็นดูภูเขา ตรงนั้นเห็นไหม มองเห็น ได้มีโอกาสนำวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆ เพื่อนคนไหนก็ มีเวลาว่างก็พระนะครับไหว้พระด้วยใครต้องการ นมัสการ นะครับ จุดสูงสุดเลย ฝั่งนี้ก็จะ คนไหนว่างๆก็หาเวลา มาท่องเที่ยวชมวิวได้นะครับ ที่ วัดหงส์ นะครับทะเลวัดหงส์เนี่ย เป็นวัดนะครับ เป็นวัดอันนี้ข้างบน จุดที่สูงที่สุดนะครับ เป็นจุดไฮไลท์ที่ชมวิวครับ มุมนี้ก็จะดูภูเขา ตรงนั้นเห็นไหม มองเห็น จุดไฮไลท์ แหล่งท่องเที่ยวของวัดหงส์นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็มาดูอีกมุมนะครับ ลมแรง ความสวยงามของวิว ตอนนี้อยู่จุดชมวิว เป็นจุดไฮไลท์นะครับ ตึก 12 ชั้น สามารถแรงมากครับ ลมแรงมาก เพราะอยู่ที่สูงสุด จุดสูงสุดนะครับ นี่นะครับ ให้ดูวิวสวยๆนำวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เวลาเที่ยวก็จะนำ ไม่ค่อยมีลมเพื่อมันบัง เมื่อกี้ถ่ายฝั่งนู้นลมมันแรงไม่ได้ยินเสียงนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก ดูเป็นวัดนะครับ เป็นวัด อันนี้ข้างบน จุดที่สูงที่สุดนะครับ เป็นจุดไฮไลท์ที่ชมวิวครับ มุมนี้ก็จะเป็น มุมดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ซึ่งก็มีความสวยงามนะครับ เห็นไหม เราขึ้นมาก็ขึ้นลิฟต์มานะครับ ลมแรงมากเลย ถ้าเดินดูรอบๆ จะมาดูอีกมุมนี้นะครับ มุมนี้ข้างล่างก็จะเป็นวัดนะครับ เป็นวัด อันนี้ข้างบน จุดที่สูงที่สุดนะครับ เป็นจุดไฮไลท์ที่ชมวิวครับ มุมนี้ก็จะดูภูเขา ตรงนั้นเห็นไหม มองเห็น ความสวยงามของวิว ตอนนี้อยู่จุดชมวิว เป็นจุดไฮไลท์นะครับ ตึก 12 ชั้น สามารถ ชัดๆ คือโบสถ์กลางน้ำ ตอนนี้น้ำมันลด น้ำลดนะครับ น้ำไม่ขึ้นนี่เป็นโบสถ์กลางน้ำ ฝั่งโน้นก็จะเป็นที่แรงมากครับ ลมแรงมาก เพราะอยู่ที่สูงสุด จุดสูงสุดนะครับ จุดไฮไลท์ แหล่งท่องเที่ยวของวัดหงส์นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็มาดูอีกมุมนะครับ ลมแรง นี่นะครับ ให้ดูวิวสวยๆ นำวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เวลาเที่ยวก็จะนำ นี่นะครับ ให้ดูวิวสวยๆ นำวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เวลาเที่ยวก็จะนำมองเห็นวิวได้ 360 องศานะครับ เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆ เพื่อนๆ ถ้า จุดไฮไลท์ แหล่งท่องเที่ยวของวัดหงส์นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็มาดูอีกมุมนะครับ ลมแรงภูเขา ตรงนั้นเห็นไหม มองเห็น ไม่ค่อยมีลมเพื่อมันบัง เมื่อกี้ถ่ายฝั่งนู้นลมมันแรงไม่ได้ยินเสียงนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก ดูเป็น มุมดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ซึ่งก็มีความสวยงามนะครับ เห็นไหม เตรียมพรุ่งนี้ก็ลุยงานเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม สวยนะครับ ตรงนั้นก็เป็นวิวข้างล่างนะครับ วิวข้างล่าง แสงแดดส่อง กระทบกับผิวน้ำนะครับ ช่วงนี้น้ำลดนะครับ ไม่ใช่น้ำไม่ขึ้นน้ำลดลง ชัดๆ คือโบสถ์กลางน้ำ ตอนนี้น้ำมันลด น้ำลดนะครับ น้ำไม่ขึ้นนี่เป็นมุมกลางน้ำ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทิวมองเห็นวิวได้360องศานะครับ เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับสวยงามจริงๆเพื่อนๆถ้า ตัวเองมาท่องเที่ยว มาสูดอากาศบริสุทธิ์ อาจจะเห็นคนใดว่างๆก็หาเวลา มาท่องเที่ยวชมวิวได้นะครับที่ วัดหงส์ ครับทะเลวัดหงส์เนี่ย พระนะครับไหว้พระด้วยใครต้องการ นมัสการ นะครับข้างบน จุดสูงสุดเลย ฝั่งนี้ก็จะ ความสวยงามของวิว ตอนนี้อยู่จุดชมวิว เป็นจุดไฮไลท์นะครับตึก12ชั้น สามารถเตรียมพรุ่งนี้ก็ลุยงานเหมือนเดิมนะครับเห็นไหม สวยไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นวิวข้างล่างนะครับวิวข้างล่าง จะมาดูอีกมุมนี้นะครับมุมนี้ข้างล่างก็จะเป็น ไม่ค่อยมีลมเพื่อมันบังเมื่อกี้ถ่ายฝั่งนู้นลมมันแรงไม่ได้ยินเสียงนะครับ สวยงามนะครับสวยงามมาก ดู จะมาดูอีกมุมนี้นะครับมุมนี้ข้างล่างก็จะเป็น แสงแดดส่อง กระทบกับผิวน้ำนะครับ ช่วงนี้น้ำลดนะครับไม่ใช่น้ำไม่ขึ้นน้ำลดลงพาตัวเองมาท่องเที่ยว มาสูดอากาศบริสุทธิ์ อาจจะเห็น แสงแดดส่อง กระทบกับผิวน้ำนะครับ ช่วงนี้น้ำลดนะครับไม่ใช่น้ำไม่ขึ้นน้ำลดลงเป็น มุมดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ซึ่งก็มีความสวยงามนะครับเห็นไหม แสงแดดส่อง กระทบกับผิวน้ำนะครับ ช่วงนี้น้ำลดนะครับไม่ใช่น้ำไม่ขึ้นน้ำลดลง จะมาดูอีกมุมนี้นะครับมุมนี้ข้างล่างก็จะเป็นวัดนะครับเป็นวัดอันนี้ข้างบน จุดที่สูงที่สุดนะครับเป็นจุดไฮไลท์ที่ชมวิวครับ มุมนี้ก็จะ ได้มีโอกาสนำวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆเพื่อนคนไหนก็ มีเวลาว่างก็มองเห็นวิวได้360องศานะครับ เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับสวยงามจริงๆเพื่อนๆถ้า นี่นะครับให้ดูวิวสวยๆนำวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเวลาเที่ยวก็จะนำมองเห็นวิวได้360องศานะครับ เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับสวยงามจริงๆเพื่อนๆถ้า ได้มีโอกาสนำวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆ เพื่อนคนไหนก็ มีเวลาว่างก็ ได้มีโอกาสนำวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆ เพื่อนคนไหนก็ มีเวลาว่างก็แรงมากครับลมแรงมาก เพราะอยู่ที่สูงสุดจุดสูงสุดนะครับเป็นวัดนะครับเป็นวัดอันนี้ข้างบน จุดที่สูงที่สุดนะครับเป็นจุดไฮไลท์ที่ชมวิวครับ มุมนี้ก็จะ เราขึ้นมาก็ขึ้นลิฟต์มานะครับ ลมแรงมากเลย ถ้าเดินดูรอบๆจะมี มาถ่ายคลิป นี่กลางน้ำตอนนี้น้ำลดนะครับน้ำลด สวยงามมากนะครับมองจากข้างบน นี่ก็ดู แสงแดดส่อง กระทบกับผิวน้ำนะครับ ช่วงนี้น้ำลดนะครับไม่ใช่น้ำไม่ขึ้นน้ำลดลงเป็น มุมดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ซึ่งก็มีความสวยงามนะครับเห็นไหม มาถ่ายคลิป นี่กลางน้ำตอนนี้น้ำลดนะครับน้ำลด สวยงามมากนะครับมองจากข้างบน นี่ก็ดูเป็น มุมดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ซึ่งก็มีความสวยงามนะครับเห็นไหม มองเห็นวิวได้360องศานะครับ